สวัสดีครับ วันนี้เรามา เรียนโหราศาสตร์ กันนะครับ ผมจะวาดรูป แบบ โบราณโบราณให้ดูนะครับ สมมติว่านี่คือ จักรราศีนะครับ มีจุดเมษอยู่ตรงนี้ชุบ คนเรา ก็คือ อยู่ตรงกลางนะครับ จริงก็คือโลกนะครับ เราก็อยู่บนโลก แต่เนื่องจากโลกนี้เล็กมากนะครับเมื่อเทียบกับขนาดของ สุริยะจักรวาลก็เลยมองว่าคนกับโลกนี้ก็เป็นสิ่งเดียวกันอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นจุดเมษ ดังนั้นตรงข้ามกับจุดเมษก็จะเป็นจุดตุลนะฮะ จักรวาลเนี้ย มีแกนนะครับของโลกซึ่งเชื่อมกับจักรวาลอยู่ที่จุดเมษจุดเมษเริ่มจากศูนย์นะครับแล้วก็วนไป แล้วก็กลับมาที่สามร้อยหกสิบนะครับ ก็จะมี เราแบ่ง ท้องฟ้าออกเป็นศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบองศาก็เท่ากับจากเมษไปถึงเมษ อันนี้ถ้าเราลองคลี่นะครับออกมาเป็น เส้นตรงนะครับเราก็จะได้ว่า จากเมษไปถึงเมษนะครับ เมษไปถึงเมษ นะครับคลี่อันนี้ออกมานะครับเป็นเส้นตรง ตรงกลางแน่นอนก็คือ รีบรานะครับ ตรุนนะ อันนี้ศูนย์อันนี้สามร้อยหกสิบ แล้วก็จะแบ่งครึ่งนะครับ ก็จะได้จุด กรกฎ นะครับก็เท่ากับกรกฎก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดมังกรนะครับ อันนี้ก็ได้เก้าสิบองศา อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้า สองร้อยเจ็ดสิบนะครับก็เท่ากับว่า อันนี้คือมุมฉาก อันนี้ก็ฉาก ตรงข้ามก็คือมุมเล็งนะครับ ครับ เห็นไหมครับว่า มันจะมีธรรมชาตินะครับของการสมมาตรนะครับของ จักรวาลซึ่งมีตัวของมนุษย์อยู่ตรงกลาง มนุษย์เองก็จะมีด้านหน้าด้านข้างซ้ายขวานะครับ ตรงที่ตัวเองอยู่แล้วก็ตรงด้านหน้าเผชิญหน้าด้านหน้าด้านหลังทุกอย่างมันจะเป็นเรื่องของการสมมาตร ที่จุดมังกรก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของฤดูกาลก็คือประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ด ธันวานะครับ แล้วก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปนะครับ เป็นสี่ฤดูกาลถ้ามองแบบทาง ตะวันตกนะครับ ก็จะสอดคล้องนะครับกับ การแบ่ง ออกเป็นสี่ส่วนนะครับ ตามตำแหน่งของอาทิตย์ที่เคลื่อนไปอาทิตย์นี้จะเดินประมาณวันละหนึ่งองศานะครับ จากวันที่ยี่สิบเอ็ด ธันวา ก็จะเดินไปเรื่อยๆกลับมานะครับครบรอบหนึ่งปี เป็นวันเกิดของโลกในแต่ละปีก็คือวันที่อาทิตย์ทับ แกนโลกนะครับแกนโลกก็คือจัตุรัสตรงนี้ สนิทพอดี นะครับส่วนจะเป็นเวลาไหนนั้นก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละปี ถ้าเรามองจาก เส้นตรงนี้นะครับเราสามารถพลอตได้ว่า เมื่อ เอาใหม่ เมื่อเรามองว่าจุดเมษคือจุดเชื่อมต่อกับจักรวาลนะครับก็คือจุดเริ่มต้นของจักรราศี <coughs> เมื่อสักครู่นี้จุดมังกรเป็นจุดเริ่มต้นของฤดูกาลของโลกนะครับ นั้นถ้าเรามอง ลากมาตรงนี้ปุ๊บเมษมากรกฎนะเป็นส่วนโค้งใช่ไหมครับเราก็จะลากเมษมากรกฎเนี่ยเอาส่วนโค้งนี้มาใส่จากกรกฎมาเป็นตุลจึ๊กนี่มาส่งตรงนี้พอดีนะครับ จากตุลไปมังกร ตึ๊ก จากมังกรไปเมษตึ๊ก เราจะได้อะไรฮะ เราจะได้คลื่นนะครับ เราจะได้คลื่นออกมา ในทฤษฎีของฟิสิกส์ สิ่งต่างๆนะครับก็จะเป็นทรงกลมนะครับอะตอมหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะเกิดจากพื้นฐานของรูปทรงกลมนะครับ ก็คือคลื่นนะครับแล้วเราก็แปลสามารถแปลงสสารนะครับให้เป็นพลังงานได้พลังงานก็คือคลื่นนะครับ อันนี้ผมทำเป็น เสี้ยวนะครับอันนี้เท่ากับว่า หนึ่งส่วนหนึ่ง หนึ่งรอบปีนะครับก็จะแบ่งได้เป็นสองลูกคลื่นนะครับ คลื่น ลูกนี้ปั๊บก็คือเขาครบตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับจุดปลายเข้ามาต่อกันนะครับ ก็ได้สองลูกคลื่นแต่เราจะเห็นว่าจากเมษมาหาตุลเนี่ยนะครับมันเพิ่งครึ่งหนึ่งของวงกลมจริงๆก็เหมือนกับอันนี้เพิ่งครึ่งหนึ่งดังนั้นเราอาจจะ หาได้อีกอย่างก็คือว่า นี่คือครึ่งหนึ่งนะครับจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ จากตรงนี้ ตุลไปหาเมษก็คืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ ตกขอบนะ อันอันนี้คือคลื่น นะครับของการแบ่ง จากราศีออกมานะครับ จริงๆแล้วก็จะเป็นความยาวคลื่นหนึ่งลูกคลื่นนะครับส่วนที่ผมวาดครั้งแรกนี้จะเป็นครึ่งลูกคลื่น จะเป็นสองเท่านะครับความถี่เป็นสองเท่า ก็คือในระยะทางจากจุดหนึ่งไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราสร้างได้สองลูกนะครับ ยังไงก็ตามนะครับสองลูกคลื่นนี้ก็จะมี ความ สอดคล้องกันนะครับคือพลังของคลื่น นะครับตามทฤษฎีฟิสิกส์ถ้าถ้าได้อ่านหรือเรียนมาบ้างก็จะรู้ว่าคลื่นที่มีความถี่เป็นจำนวนเท่ากัน มันจะ เสริมพลังกันนะครับ อันนี้คือ พื้นฐานนะครับของภาพของจักรราศีนะครับโดยเริ่มจากจุดเมษนะครับไปถึงเมษคือเมษศูนย์ไปถึงสามร้อยหกสิบองศา จากเมษไปถึงเมษนี้ก็คือมิติ ของโลก